เลยนะทุกคน
แล้วแบบจับดูจะรู้ป่าวว่าสีอะไร
มันเป็นเหมือนกันแต่ว่าคนละสี
<laughs> ไม่รู้เฮ้ย หามาแล้ว
Secret เหรอแม่ ดูการ์ดแล้วว่ามันใช่ secret ไหม
สีน้ำตาลเหรอ
ใช่
secret เหรอ
ดูการ์ดว่ามันใช่ secret ไหม ถ้ามันเป็น secret ที่การ์ดมันจะมีมาการองห้อยอยู่
ฮะ secret เหรอ
กลับมาแล้วกับการแกะ art toy
เราได้มาจากที่ไหนคะ
เมกาสะพานเหล็กค่ะทุกคน
ว้าวที่เราไปนะคนเยอะมากเลยเราก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้เราได้อะไรมาบ้างคะ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ ดอกไม้เคมอน
คิมอน
ลาบูบูมากระลองอันนี้เราเลือกแบบ
ว้า ว
ถูกที่สุดเลยนะคะทุกคน
ร้านนี้นะดีมากเลยนะคะอยู่ที่ชั้น6 ร้านอะไรนะไม่บอก
ใช่ร้าน นะคะร้านอาทองช็อป
อ้าวบอกเลยเหรอคะโอเค
อันนี้เป็น ผลไม้นะคะทุกคน
หัวผลไม้ใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาในคอนเซปต์อะไรคะลุ้นอะไรคะลุ้นหน้ากล่องหรือว่าลุ้น
นา
secret
Secret
เราก็ได้เจอนี้มาค่ะ
ลาบูบู Hidden
เดน
แล้วก็มี Baby Molly
เบบี้มอลลี
แล้วก็มีเอมม่า
่ เอ็มมาก็น่ารักอะแต่ว่ามันตัวมันเป็นหน้าแล้วก็เป็นคนนะคล้ายๆกับ ซินนามอนเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
หน้ามันเป็นฟ้าๆเหมือนกันเลย
แต่นี้มันเป็นกระต่าย
อันนี้อ๋อเราเป็นกระต่ายอะคะเริ่มจากอันไหนก่อนดีคะ
ใช่ ดอกไม้คิมมอ
ดอกไม้ก่อนเลยเหรอหน้ากล่องหน้ากล่องหน้ากล่อง
น อันนี้ก็คือแบบเขากดตรงนี้ลงไปแล้วก็แบบ
อ๋อเหรอ
แกะได้เลยนะคะ
ลุ้นหน้ากล่องไหมคะ
ได้ค่ะ
ดูซิจะได้อะไร
มันไม่แดงอ่ะแดง แกะ เฮ้ยทุกคน
มาแล้วเหรอเปิดมาเฮ้ย
เฮ้ยสีชมพู
นี่เหรอ
อันนี้ค่ะ
อ๋ออันข้างล่าง
ตัวนี้แกอยากได้สีชมพู
โอ้ยน่ารักอ่ะดูตาน้องดีจะเป็น <laughs> เหมือนบึ้งบึ้งยังไงอะคะ
เป็นตาของเคมอนนะคะนี่
เป็นตาของคิมมอนนะคะเออน่ารักอ่ะ
ทุกคนมันจะเป็นแบบสวยมากค่ะเนี่ยตรงนี้ก็คือแบบได้ด้วย
ไม่ได้ secret ค่ะไม่ได้หน้ากล่องค่ะแต่ว่าสวยอ่ะแต่เป็นตัวที่อยากได้ใช่ไหมคะ
แต่เป็นตัวที่อยากได้ อันนี้ราคา350 บาทนะคะทุกคน ตัวนี้มีกลิ่นด้วย
อ๋อ
มากเป็นกลิ่นคิมมอนอะ
เฮ้ย เหรอคิมมอนมันเป็นกลิ่นอย่างนี้เหรอคะ
ตัวที่แล้วที่เคยแกะคิมมอนอะก็เป็นกลิ่นนี้น่าจะเป็นแอปเปิลไม่ได้ค่ะ
แล้วหน้ามันเอาออกได้ปะ อ๋อเสียบไปตรงไหนดีอะคะดอกไม้อะ
เสียบไว้ตรง
วางไว้แล้วกันค่ะ
รู้ละตรงนี้ จึ๊บ
อ่ะแล้วจะวางยังไงอะคะ
ไม่ได้
<laughs> วางไม่ได้ค่ะ
เรามาแกะกล่องต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน
โอเคเอาไปไหนคะ
เอาสองกล่องนี้
สองกล่องนี้เหรอคะ
เรามาเป่ายิงฉุบกันใครชนะได้เลือกกล่องที่จะ
เป่ายิงจุบอ้า
ยิงชุบ น้องเลือกกล่องนี้แม่ได้กล่องนี้
ย โอเคเดี๋ยวแม่ตัดให้แล้วกันแล้วเกรซเป็นคนแกะไหมคะ
หรือแกะคนละอัน
รอแกะคนละเลยเหรอคะโอเค
เราจะเลือกเป็นสปอตไลท์นะคะเพราะเป็นตัวหน้ากล่อง
เลือกตัวหน้ากล่องเหรอแม่เลือกเออแม่ก็อยากได้ตัวหน้ากล่องอันนี้เหมือนกันน่ะ
เรามาไหมคะ
โอเคได้อ่ะ อันนี้ของแม่นะ <laughs> รุนๆค่ะ แอบจับนะ เดี๋ยวให้จับดูก่อน
ได้
ใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่ เห็นแล้วว่าเอ้ย ใช่ปะ
แอบดูมั่งสิ
ไม่ใช่ให้ดูไม่ใช่ไม่ใช่ให้ดูข้างในให้ดูว่ามันจะเป็นตัวอะไร นี่นะคะ
มงกุฎถ้าเป็นมงกุฎมันจะแยกออกมาใช่ไหม
มันต้องมีพ็อปแยกออกมาอยู่แล้วไงแต่ว่า
ทำไมมันมีจุก
มีหัวปะ
Space แน่เลย
สเปซคืออะไร
Baby Astronaut ค่ะ
แอสโทรนอตเหรอคะ
อ่ะมี
อะไรได้อะไรคะ
โห น่าจะเป็นตัวSing my song
อุ้ยอันนี้มี prop แล้วแต่ไม่ให้เห็น
อ่ะ
เดี๋ยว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 เอ๊ะ
มานี่ มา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 
เห็นแล้วอ่ะ
แกพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
อุ้ยขอจับหน่อยอุ้ย
ตัวหนึ่งสองสามสี่
เอ้ยหน้ากล่องเปล่า หน้ากล่องเปล่า
ตัวเขาจดหมาย
เออน่ารักใช่กล่องจดหมาย
นี่ทุกคนแล้วมันจะเปิดข้างหน้าได้นะคะนี่
แล้วมันมี prop อันนี้อะไรอะคะที่ตั้งใช่ป่ะคะ
แม่ดูนะ
เฮ้ยเปิดหน้าออกมาได้เลยอะ น่ารัก ของแม่เป็น ดึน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 
มีพ็อปทุกคน
น้ำตายาวมากเลยอะ โอ้โห
เขายืนอยู่บนอันนี้
นี่อยู่บนอะไรคะ
Octopus ไม่ใช่ตัวอะไรอะปลาปักกระเป้าค่ะทุกคน
อ๋อแบบอยู่ในอ่างเหรอคะ
นี่อย่างนี
เออน่ารักอ่ะ
้ ตัวยาวมาก
<laughs> น่ารักจ้าสัองไปแล้วนะจ๊ะ
น่าร ก
ดูน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช
อุ้ยอันนี้คืออะไรน้ำตา
่ นารัก
ยาว่มากต่อไป
แกะของต่อไปกันเลย
อันนี้ดีกว่า
โอ้โห
สองกล่องนี้เอาอะไรให้เลือกเลยค่ะ
หนูเอานี่
เหรอแม่เอานี้เหรอคะมาแม่แกะให้นะแกะให้น้องก่อนนะ
ค่ะ หนูอยากได้ตัวฟีชมากเลยอะ
พี่สีอะไรคะ
ฟีชสีชมพู มีหลายตัวมากอะ
พี่สีชมพูคือนี้เหรอหัวนี้เหรอคะ
โอเค
มันมีสองข้างเลยนะ
อันนี้ฟีชค่ะ
สีชมพูหัวสีชมพูนี่ใช่ไหมคะ
มีทุเรียนด้วย
ดีกว่า อ่ะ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 ห้ามดูดิ อ่ะหยิบออกไป
ไม่แอบดูอ่ะไม่แอบดู
เห็นแล้ว
วิสโลว์นะเนี่ย อุ้ยชี่
จะไม่บอกนะว่าได้อะไร
เฮ้ยมันเห็นนะ
เห็นแล้วเหรอ
มันเปิดมาให้เลย
เอามันฉีกออกมาได้เลยได้อะไร
ใช่งั้นก็แกะเลยนะคะ ทุเรียนเหรอ ฮะตัวอะไร อะโวคาโด
อ่านึกว่ากีวี <laughs> อ่าใช่ค่ะอะโวคาโดมีกลิ่นปะ เฮ้ยกลิ่นเหมือนอะไรเฮ้ยจริงๆเลยอ่ะ
ทุกคนมันจะมีความสโลว์แบบเล็กน้อย
นี้แกะยังไงเนี่ย
อะโวคาโดกินอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ <laughs> กินอย่างนั้นเลยถูกค่ะลุ้นแก้วน้ำ
คือเห็นที่ร้านเขาโชว์อยู่ว่าแบบ glitter มันจะขยับได้อะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
มามา no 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 no
อย่าแอบดูกันอย่าแอบดูกัน
เขาไม่มีการ์ดให้ดู
มีค่ะมี
มีเหรอ ไหน
อ่ะแกะดิ ไปดู ไหนจับกัน เฮ้ย
ไม่น่าใช่อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเป็น
แกะเลยดีกว่าทุกคน
ไม่ใช่อันที่เกสอยากได้อะแต่ว่ามันเป็น
อ้าว ตัวหน้ากล่องอะ ตัวหน้ากล่อง
ตัวหน้ากล่องจริงๆด้วย
เป็นแบบไอซ์นะคะข้างบนก็คือแบบเป็นไอซ์ใสๆแล้วตอนจับอะค่ะมันจะเหมือนมีน้ำตาลอยู่ข้างบนนะคะแบบ ครุขระหน่อยๆนะคะ
น่ารักอ่ะ
และตรงนี้ก็ขยับได้ด้วยนะ
เป็น coffee shop ป่ะคะ Emma Coffee Shop
ทุกคนถึงตัวสุดท้ายแล้วนั่นก็คือลาบูบูมากระลองเรามาเลือกกัน
ลาบูลาบู
คนละตัว ว่าเราจะได้ตัวว่าถ้าใครได้
ถ้าเกิดใครทายถูกได้เลยนะ
จะหนูเอาอันไหนดีอะ สุ่มเลยค่ะดูโซได้ทัฟฟี่ดูทัฟฟี่ค่ะ
ท็อฟฟี่เหรอไม่เอาสีชมพูแล้วกันมาวางกัน
ค่ะ โอเค เมื่อกี้คือสุ่มล้วนๆเลยนะไม่รู้ว่าเลือกตัวไหน
<laughs>
อุ๊ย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 เห็นเนาะเห็นกันเนาะ
เอ้ย
เดี๋ยวเราดูการ์ดก่อนไหมแกะเลย
แกเลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แกะเลยนะทุกคน
แล้วแบบจับดูจะรู้เปล่าว่าสีอะไร
มันเป็นเหมือนกันแต่มันคนละสี
<laughs> ไม่รู้เอ้ย หามาแล้ว
อุ้ย secret เหรอแม่ดูการ์ดแล้วว่ามันใช่ secret ไหม
สีน้ำตาลเหรอ
ใช่
สีเขียวเหรอ
ดูการ์ดว่ามันใช่ secret ไหมถ้ามันเป็น secret ที่การ์ดมันจะมีมาการองห้อยอยู่
ฮะ secret เหรอ
ทุกคน
เป็นสีน้ำตาลน่ะ
แบบข้างอ้าวไม่ใช่ secret ทุกคนไม่มีมาการองห้อย ดูต่อไปนะหนึ่งสองสามว้า
แต่ว่าเป็นสีน้ำตาล
ว
อ้า
ดูหลังการ์ดว่ามันเป็นสีทอฟฟี่
ย อันเนี้ยเหรอที่เล็งไว้อะเหรอ
เก็บได้ใช่ ใช่
อ้าวได้ตัวนี้ไปเลยเหรอ
ใช่ค่ะทุกคน
อะไรอ่ะ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารักมากค่ะ
นี่แล้วเราก็ได้ตัวสีนี้มานะคะถ้าใครชอบก็ลองไปที่
เมกาสะพานเล็กนี้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เมกาสะพานเหล็กนะ
subscribe ให้ช่อง Grace Bubblegum นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย